ดูดวงเนี่ยนะครับ ดูจุดที่บกพร่องกับดูทั้งชีวิตนี่มันแตกต่างกันยังไง ดูดวงดูจุดที่มันบกพร่องเนี่ยไอ้จุดที่มันบกพร่องในดวงเนี่ยแปลว่ามันสามารถเกิดได้ตลอดทุกช่วงชีวิต ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นช่วงที่ดวงไม่ดี เช่นจุดที่บกพร่องคือ ตัวเราเองเนี่ยเรามีจุดชำรุดในดวงเรื่องไหนก็ตามแปลว่าการตัดสินใจที่ทำให้ข้อผิดพลาด ที่มันเป็นจุดชำรุดในดวงเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นทุกครั้งที่เราตัดสินใจ ส่วนไอ้เรื่องดูดวงในชีวิตเนี่ย เราจะไปรู้ล่วงหน้าก่อนนานๆเยอะๆไปเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์สู้เราทำดวงของเราทำชะตาชีวิตปัจจุบันให้มันดีที่สุดให้มันเต็มที่ดีกว่า ถ้าเราทำปัจจุบันให้มันเต็มที่เนี่ยต่อให้อนาคตมันไม่ดีมันก็ไม่ดีน้อยลง หรือถ้าอนาคตมันจะดีมันจะได้ดีเต็มที่ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดจากดวงชะตาเนี่ยถึงได้มีความสำคัญกว่าเพราะ มันส่งผลต่อทุกๆการตัดสินใจของเรา ดูทั้งชีวิตได้ก็จริงแต่ว่า สำหรับหมอดูที่จะดูดวงดูยาวไปเลยทั้งชีวิตเนี่ยมันเสียเวลาเยอะ แล้วก็ ถ้าจะไปดูล่วงหน้ายาวๆอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าอนาคตเรามันจะดีหรือไม่ดี เออแต่ปัจจุบันนี่มันมีผลมากกว่าที่จะทำให้ไอ้ดีหรือไม่ดีในอนาคตเนี่ย มันไม่ดีมันส่งผลน้อยลงไหมหรือว่ามันดีทำให้มันส่งผลดีมากยิ่งขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจณปัจจุบัน
เหมือนมีคนถามเรื่องแบบอายุไขอะไรเงี้ยเขาห้ามพูดใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใช่
มันมันเป็นหลักมันเป็นหลักหลักวิชาหรือมันเป็นหลักการจรรยาบรรณอะไรเงี้ยอาจารย์
มันมันเป็นจรรยาบรรณมันเป็นข้อห้ามที่เขาบอกไว้ตั้งแต่สมัยก่อนแหละครับ ถ้าสมมุติว่าเราทายไปในเรื่องของอายุขัยแล้วมันตรงแล้วมันแม่น เดี๋ยวคนก็หาว่าเราแช่งเขา เดี๋ยวคนก็จะมองว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าเราบอกไว้ก่อนหรือเปล่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็นไปตามปากเราหรือเปล่า
อืมอืม
ถ้าเราเห็นแล้วว่าดวงชะตาเนี่ย อายุขัย เอ่อเรียกว่าไม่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 ได้ถึงเกณฑ์คนธรรมดาทั่วไป แล้วเรารู้ว่ามันเกิดจากเรื่องอะไรเช่นมันเกิดจากเรื่องสุขภาพ เราก็ปรับดวงเรื่องสุขภาพเราให้คำแนะนำเรื่องของสุขภาพก็เลยตั้งแต่ตอนนี้ หรือถ้ามันเกิดจากอุบัติเหตุ แล้วก็แค่แก้ไขพื้นดวงชะตา ให้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มัน ให้ดวงชะตาก็รอดพ้นจากเหตุการณ์ร้ายแรง
อืม
มันน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์มากกว่า